ดวงชาวราศีมีนในเดือนพฤษภาคมนี้ในเรื่องของการงาน การงานของชาวราศีมีนในเดือนนี้ คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่เก่งและประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานเป็นอย่างมาก งานอะไรที่ยากๆคุณก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างไม่ยากเย็นมากนัก แต่บางครั้งคุณก็อาจจะเดินหน้าได้ไม่เต็มที่ เพราะคุณยังมีภาวะที่เป็นห่วง หรือยังมีอะไรที่ติดค้างเป็นภาระเก่าๆที่คุณจะต้องแก้ไขปัญหาอยู่เสมอ คุณอาจจะกำลังคิดโครงการใหม่ๆ หรือมีความท้าทายใหม่ๆ เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของงาน ซึ่งอยากให้คุณพยายามสะสางของเก่าๆ เพื่อไม่ให้เป็นภาระของคุณให้ได้เสียก่อน เพราะไม่อย่างนั้นความเสี่ยงในเรื่องของการงานหรือความก้าวหน้าของคุณ ก็อาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคได้ แต่ด้วยความสามารถของคุณ คุณเป็นคนที่มีความสามารถและมีความดื้อรั้นในตนเองค่อนข้างสูง ดังนั้นหากคุณมีความเชื่อมั่นและมีความดื้อรั้นตนเอง แต่ถ้าคุณวางแผนได้เป็นอย่างดี ขจัดปัญหาอุปสรรคที่คุณจะต้องมีภวักพวนเกี่ยวกับด้านหลัง หากคุณแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ ความเสี่ยงหรือความเจริญก้าวหน้าของคุณก็จะลดน้อยถอยลงไป ฉะนั้นความก้าวหน้าของคุณก็ขึ้นอยู่กับการวางแผนและการคิดในการเดินหน้าของคุณ เพื่อไม่ให้อยากเดินหน้าแล้วต้องมาพะวงหลัง คุณก็ควรจะแก้ไขปัญหาที่ค้างๆเอาไว้ให้ได้ให้เรียบร้อยเสียก่อน สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ในอนาคตก็จะสำเร็จได้ไม่ยากอย่างที่คุณตั้งใจ ในเรื่องของการเงิน การเงินสำหรับชาวราศีมีนในเดือนพฤษภาคมนี้ ในเดือนพฤษภาคมนี้คุณกำลังมีเป้าหมายที่จะวางแผนในเรื่องของการใช้เงินมากพอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องป้องกันระวังความผิดพลาดในเรื่องของค่าใช้จ่ายของคุณบ้างพอสมควร อยากให้คุณมีความเชื่อมั่นในตนเองมากๆ และคุณเป็นคนที่มีความสามารถในการวางแผน คุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับความสุขความสวยความงามหรือของใช้ส่วนตัวมากเป็นพิเศษ ซึ่งอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกินตัวหรือไม่เป็นเหตุเป็นผล หากคุณมีค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ก็อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่คุณต้องการที่จะเปลี่ยนบรรยากาศหรือเดินทางท่องเที่ยว หรือเป็นการให้รางวัลกับชีวิตคุณ ซึ่งตรงนี้ก็เหมาะสมที่คุณจะได้รับ เพราะคุณก็ได้เหน็ดเหนื่อยเกี่ยวเรื่องของการทำมาหากินมามากพอสมควรแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเงินบางอย่างหากใครที่ต้องลงทุน หรือว่าวางแผนในเรื่องของการงานหรือหุ้นส่วนกับใคร ก็ขอให้คุณระมัดระวังเกี่ยวกับคู่ค้าคู่เจรจามากเป็นพิเศษ เพราะอาจจะข้อผิดพลาดเกี่ยวเรื่องการเงินขึ้นมาได้ ในเรื่องของความรัก ความรักสำหรับชาวราศีมีนในเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับคนโสด คนโสดในช่วงเดือนนี้ คุณค่อนข้างจะพิถีพิถันกับตัวเองมากพอสมควร คุณอาจจะมีการเดินทางหรือท่องเที่ยวได้ทำให้คุณได้พบปะเจอกับคนที่มีความรู้มีความสามารถ อาจจะเป็นที่ถูกใจคุณมากนัก แต่คุณก็ยังไม่เป็นที่ตกลงปรงใจกับใครเป็นพิเศษ เพราะคุณยังคิดว่าคุณยังมีทางเลือกในหลาย ๆ ทางอยู่ คุณอาจจะยังแค่เล่น ๆ ยังไม่ค่อยมีความจริงจังกับคนที่เข้ามาหาคุณมากมายนักสำหรับชาวราศีมีนในช่วงนี้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้คุณค่อนข้างจะ มีความสุขกับคนในครอบครัวของคุณพอสมควร คุณอาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยว มีการเล่นกิจกรรมต่างๆ ให้เกิดความสุขระหว่างคุณและคู่ของคุณ แม้กระทั่งคนในครอบครัวได้อย่างดีทีเดียว คุณอาจจะมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ เพื่อกระชับความรักความสัมพันธ์ของคุณให้แน่นแฟ้นปรองดองมากยิ่งขึ้น ช่วงนี้ถือได้ว่าคุณมีความสุขกับคนในครอบครัว และบุตรหลานของคุณมากเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีมีนในเดือนพฤษภาคมนี้